ก่อนหน้านี้ตะคริวขึ้นแขนครับ <laughs> จังหวะวัดปลาผิดจังหวะไปนิดหนึ่งครับก็ค่อยชั่วแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับแต่มาดูแต้มนี้ก่อนดีกว่าครับ สายสวยเลยครับ นี่แต้มที่4ครับ หมายนี้แต้มที่2ครับกับ Gen 1 FGS Plus ครับไซส์สวยเลยครับ ก็จังหวะมันกัดกลางน้ำครับแล้วเหยื่อใกล้จะถึงตัวผมแล้วด้วยครับ คือหันไปมองอีกทีคือเห็นมันม้วนแล้วครับ แล้วก็มันก็กระชากออกตีจังหวะวัดทันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับกับเหยื่อจากค่าย Fishing Easy ครับเก็บเพิ่มมาอีก1แต้มครับกับ Gen 1 FGS Plus ครับ ก็สภาพหมายครับอย่างที่เห็นครับ รกมากครับ นี่แน่ อุ้ยนี่แน่ พุ่งมาใช่ไหม นี่แน่ โอ้โห ไม่เล็กแล้วครับตัวนี้ นี่แน่ นี่ไง นี่ไง โอ้โห แดดมาครับ อุ้ย หมงเหยื่อกระโดดเลยครับ อยู่ในบัวครับ มันนึกว่าเล่นตะกร้อหรือว่าไงเนี่ย <laughs> เอาหัวมงครับ น่าจะมีคนมาตกบ่อยครับดูจากอาการแล้ว นี่แน่ เอาหัวมงใช่ไหม มาดูปลาแต้มแรกกันครับ คือกัดเสร็จแล้วก็ ถ้ามันเป็นหมายแบบนี้โอ้ยไปอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าหมายประมาณนี้นะครับผมแนะนำเลยครับ เวลาปลามันกัดแล้วครับอย่าพยายามส่งนานครับ ไอเรื่องของความรกแน่นอนครับ อย่างแรกเลยครับและอีกหนึ่งเรื่องครับคือความเคี่ยวครับ <laughs> ดูจากลักษณะตอนแรกที่มันกัดครับมันเอาหัวมงเหยื่อ กระเด้งกระดอนเลยครับ โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ใส่ปลาเกลือสวยๆครับ อย่าเพิ่ง นี่ครับ ใช้ทัก2-3 ขีดครับ กับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ หมายเคี้ยวๆครับปลากัดแล้วก็หาจังหวะวัดเลยครับเพราะเหยื่อตัวนี้ก็วัดปลาติดง่ายอยู่แล้วครับ เคครับ Gen 2 ครับ วัดเป็นโดนครับ โอ้ยพุ่งมาทำไมพุ่งมาแล้วกัดด้วย น่าจะเป็นไอช่อนปอกครับ พุ่งมาเหมือนอยากจะกัด อุ้ยนี่แน่ พุ่งมาใช่ไหม ไอช่อนปอกจริงๆครับ ใส่น่าจะใกล้เคียงกับตัวแรกครับ โอ้ตัวดำปีเลยครับ นี่ครับแต้มที่2กับหมายนี่ครับ <coughs> นี่ครับตัวปลา แต่ตัวอ้วนมากครับโอเคครับแต้มที่2ครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Gen 1 ครับก่อนหน้านี้แต้มแรกผมใช้เป็น Gen 2 FGS Plus ครับแต่จากที่ผมสังเกตครับหมายนี้คนเข้าเยอะแน่นอนครับ แล้วก็ประกอบกับตัว Gen 1 Gen 2 FGS Plus นะครับ action ของใบเคาะครับ มันแน่นแล้วก็มันหนักครับปลามันอาจจะระแวงได้ครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Gen 1 FGS Plus ครับเพราะว่าตัวนี้ action จะเบากว่าตัว Gen 2 FGS Plus ครับก็ได้ผลครับ โอเคครับก็เป็นเหยื่อจากค่าย Fishing Easy เช่นกันครับ กับตัวนี้ครับ Gen 1 FGS Plus ครับ ตีเข้าที่ลกแล้วก็เข้ามีตูดรอได้เลยครับ Gen 1 ครับ มีตัวขยับครับ ขยับแล้วกัดด้วยไอ้น้อง ค่อนข้างเคี่ยวครับ น่าจะโดนบ่อย <laughs> ตรงนั้นก็มีตัวครับ แอบติดตามเพราะกอบัว โอ้ยไม่เล็กด้วยครับ แหวกบัวมาเลยครับ ไม่ต้องตามมาใกล้ นี่แน่ โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วโอ้โห วัดไม่ค่อยถนัดเลยครับ โอ้ สายสวยครับ แต่มันจะผอมหรือเปล่า ดูมันกัดไม่ค่อยมีแรง สักครู่นะครับ ทางมันชันแต่เต็มคำเลยครับ gripper ดีกว่า โอ้ย โห ลำบากครับ ข้างหลังก็ เป็นแนวดิน ข้างหน้าก็โคลน จริงครับมันค่อนข้างผอมครับ สักครู่นะครับโห ออกหมายทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยครับ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน นี่ครับตัวปลา ดันน้ำมาตามมาเป็นคลื่นเลยครับ แต่สายก็โอเคครับอย่างนั้นผมเก็บไว้ถ่ายรูปก่อนดีกว่าครับแต่ช่วงท้ายคลิปถ้าเกิดจะปล่อยก็ ค่อยเลือกปล่อยแล้วกันครับ เหยื่อตัวนี้ครับ เป็น Gen 1 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ แต้มแรกผมใช้เป็น Gen 2 ครับแต่ผมสังเกตแล้วครับทุกวันนี้ครับปลามันค่อนข้างจะ เข็ดเหยื่อครับ เพราะว่าตัว Gen 2 นี่คือ action มันก็จะแน่นแล้วก็หนักนิดนึงครับหนักกว่า Gen 1 นะครับ ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น Gen 1 เพื่อที่จะลดอาการ ความระแวงของปลาครับให้มันน้อยลงไปกว่าเดิมครับก็ได้ผลครับแต้มที่3ครับ กับเหยื่อจากค่าย Fishing Easy ครับ Gen 1 FGS Plus ครับ โอ้โห โอ้ โหไซโบแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ติดนิดเดียวด้วย เฮ้ย ใจเย็นไว้ก่อน ติดนิดเดียวโหตัวนี้ จังหวะผมก็ไม่ได้มองนะครับพอดีเหยื่อมันจะมาถึงแล้วพอดีหันไปทีมันม้วนครับ โอ้โห แต้มที่4ไซส์ดีเลยครับ ติดนิดเดียว มานี่ กัดกลางน้ำเลยครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ โอ้ย แรงดีครับ โอเค ก็ย่อแขนเลยครับโอ้โห สักครู่นะครับ ตะคริวขึ้นแขนครับ โอเคครับ ก่อนหน้านี้ตะคริวขึ้นแขนครับ <laughs> จังหวะวัดปลาผิดจังหวะไปนิดหนึ่งครับก็คอยยังชัวร์แล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับแต่มาดูแต้มนี้ก่อนดีกว่าครับ สายสวยเลยครับ นี่แต้มที่4ครับ หมายนี้แต้มที่2ครับกับ Gen 1 FGS Plus ครับสายสวยเลยครับ ก็จังหวะมันกัดกลางน้ำครับแล้วเหยื่อใกล้จะถึงตัวผมแล้วด้วยครับ คือหันไปมองอีกทีคือเห็นมันม้วนแล้วครับ แล้วก็มันก็กระชากออกตีจังหวะวัดทันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับกับเหยื่อจากค่าย Fishing Easy ครับ Gen 1 FGS Plus จาก Fishing Easy ครับ กัดแล้วกระชากเลย ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ หลุดได้หลุดนะ มานี่ โอ้ใส่โอเคอยู่นะครับ ใส่ปลาเกลือสวยๆครับ นี่ครับ กับ Gen 1 FGS Plus ครับ กัดไม่โดน ติดกิ่งไม้ครับ ปกติไม่ได้กัดง่ายนะครับตรงจุดนี้ครับ นี่แน่ มาดูตัวมันครับ ปกติตรงนี้ผมมานี่คือจะไม่ค่อยได้อุ้ย เดี๋ยวค่อยโม้ดีกว่า ใส่สวยนะครับเนี่ยแต่มันติดหญ้า โอ้ย เรียบร้อย โหจะได้ปลากับตรงจุดนี้ครับไม่ง่ายครับ แล้วก็ไม่ได้จริงๆครับ เอาใหม่ครับ ตรงนี้ปกติเคี่ยวมากครับ โอ้โหกัดไม่โดน ค่อนข้างรกครับ เอาใหม่ โอ้โหพันหญ้า แล้วก็รกซะเหลือเกิน โอ้โห ไม่เล็กแล้วครับตัวนี้ ก่อนหน้านี้หลุดไปหนึ่ง จะเอาขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ตัวนี้เต็มคำอยู่ครับ อันนี้ แต้มที่5ของวัน ปกติตรงนี้แบบที่บอกครับตัวที่หลุดก่อนหน้านี้ครับ ปกติมันกัดยากมากครับ ปกติผมจะได้จากฝั่งร่องนู้นครับ มีท่อลอดไปครับช่วงนี้น้ำน้อยครับ ตัว เท่ากับตัวที่หลุดไปก่อนหน้านี้เลยครับ ตัวก่อนหน้านี้มันติดแค่นิดเดียวตัวนี้มันเต็มคำครับ เนี่ยครับ ใสสวยแล้วเนี่ย สัก 3-4 ขีดครับกับ Gen 1 FGS Plus ครับ ตีเข้าที่ลกแล้วก่อ ขมิบตูดรอได้เลยครับ <laughs> แบบตัวแรกครับหลุด <laughs> โอเคครับไปรับชมกันต่อนี่แต้มที่ น่าจะเป็นแต้มที่6ของวันแล้วครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับ Gen 1 ครับ จาก Fishing Easy ครับ กลับมาแก้แค้นหมายนี้อีกครั้งนะครับ หลุดไปเยอะมากเลยครับ ดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ จะโดนย้ำแค้นหรือเปล่าครับ นี่ไง นี่ไง ไม่กี่ไม้ครับ โอ้ย ก็ยังมีอุปสรรค <laughs> มาทางนี้ เสียงดังไม่ได้ หมายแตกทันที โอเคครับ กลับมาแก้แค้นครับ <laughs> ใส่ลัก2-3 ขีดครับกับ Gen 1 FGS Plus ครับ ลองตีดูเรื่อยๆครับปลาเยอะจริงครับแต่ก็น่าจะเข็ดเยอะเหมือนกันนะผมทำหลุดไปหลายตัวเหมือนกันครับ <laughs> นี่น่าจะเป็นแต้มที่7ครับของวันนี้ครับ โอเคครับ Gen 1 ครับ ขึ้นน้ำตรงนั้นครับ กัดได้นะวัยรุ่น โห ไม่เล็กด้วยครับ ใครมาทำให้ปลาระแวงได้ขนาดนี้ ตื้อๆมันครับ หลวมตัวกัดเมื่อไหร่โดนแน่ นี่ไง โอ้โห แตก มันนี่ ตัวใหญ่ขยับอยู่2ตัวครับ ไอตัวนี้ขโมยซีนโอ้ย แต่ก่อน ข้อหาทำหมายแตก แต้มที่เท่าไหร่ครับเนี่ยของวันนี้ครับแต้มที่8ครับ ไซส์ปลาเกลือครับ กับ Gen 1 FGS Plus ครับ